เคยสงสัยไหมว่าแมวรักเราจริงไหม นี่คือ 7 สัญญาณที่บอกว่ามันรักคุณแน่ๆ 1. กะพริบตาช้าๆ เรียกว่า cat kiss เป็นการบอกว่าไว้ใจเธอแล้วนะ และช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจในแมวได้ถึง 10% 2. บริเวณพุงคือจุดอ่อนที่สุดในร่างกาย ถ้าแมวยอมพลิกพุงให้ แปลว่ารู้สึกปลอดภัยสุดๆ ซึ่งมีเพียงราว 15%ที่ยอมทำแบบนี้กับคน 3. การเอาหัวมาโขก คือการปล่อยกลิ่นฟีโรโมนชื่อเฟลิเว F3 เพื่อบอกว่าคุณเป็นของครอบครัว 4. การนวดแป้งอยู่บนตัก เป็นพฤติกรรมตั้งแต่สมัยยังเป็นลูกแมว ถ้ายังทำอยู่ แปลว่ามันรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่กับแม่ 5. การทำเสียงครืดคราดหรือ purring ในบริบทของการอยู่ร่วมกับคน นักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่านี่คือการแสดงความพึงพอใจ เสียง purr มีความถี่ประมาณ 25-150 เฮิรตซ์ยังช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อและกระดูกของมันได้ด้วย 6. เดินตามไปทุกที่ไม่ใช่เพราะหิว แต่อยากอยู่ใกล้ เพราะคุณคือพื้นที่ปลอดภัยของมัน 7. การนำของขวัญมาให้ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือเหยื่อ นั่นคือของขวัญจากใจจริงที่แมวอยากแบ่งให้คุณ แมวอาจไม่พูดได้เหมือนคน แต่ทุกท่าทางคือภาษารักที่มันอยากให้คุณเข้าใจ กดติดตามไว้แล้วมาเปิดโลกแมวไปด้วยกันค่ะ